สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเซตจอยเล่นเกมนารูโตะกันนะครับ ตัวเกมเป็นตัวเกมเถื่อนนะฮะ มาลองเซตจอยเล่นกันนะครับ ก็เคยสอนไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งซึ่งเป็นแบบแปลงจอยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ ใช้โปรแกรม Steam ช่วยนะครับสำหรับคนที่แปลงจอยไม่ได้นะครับ ก็ลองมาใช้แบบ Steam ดู โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับไปดาวน์โหลดโปรแกรม Steam มาติดตั้งก่อนในเครื่อง นะครับ ก็หน้าตา Steam จะเป็นอย่างนี้ นะครับก็จะมีเกมแท้เกมอะไรเงี้ยก็ซื้อเกมในนี้ได้นะครับ หลายคนน่าจะรู้จักแล้วแหละ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องมาเซตค่า Steam ก่อนให้ใช้จอยธรรมดาได้ โอเคเดี๋ยวผมเปิดจอยให้ดูแป๊บหนึ่ง แป๊บ Add Server โอเค สักครู่ โอเค โอ้ ขาไม้ติด แป๊บหนึ่งฮะ นี่นะครับ จอยที่ผมใช้ เป็นจอยรุ่นOgre U706 นะครับ แป๊บหนึ่ง ก็เอามาไว้ด้านล่างเนาะ ขวามือนะ ขวามือข้างล่าง นะครับ จะให้ดูจอยตรงนี้ กล้องมันมืดๆหน่อยนะ โอเค มาเซตจอยเดี๋ยวเข้าเกมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะเกมนารูโตะ ก็เดี๋ยวเข้าเกมให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองใช้จอยดูว่ามันติดเปล่า อัดอยู่ปะเนี่ย โอเค อัดอยู่ โอเคมาแล้วเดี๋ยว ย่อหน้าต่างจอยนิดนึง เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ เนี่ย ไม่ติดเลยนะครับ Start Third กด Enter ไป แล้วก็เดี๋ยวออกเกมก่อนแล้วกันนะครับ ไป ลองทำจอยกันหน่อย ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม Steam นะครับ อย่างที่บอกใครไม่มีก็ไปดาวน์โหลดลงมานะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เข้ามาที่ Steam นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Steam ที่อยู่บนซ้ายมือสุดนะครับ ของโปรแกรมครับ เลือกไปที่ Setting ครับ จากนั้นดูคำว่า Controller นะครับ ถ้าภาษาไทยก็ ตัวบังคับจอยควบคุมอะไรพวกนั้นแหละมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็มาที่ Controller นะครับ จากนั้นกดไปที่ General Controller Setting นะครับ จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีจอยรุ่นต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กถูกได้เลยนะครับ ตามรุ่นจอยของเราที่ เราต่ออยู่นะครับ อย่างเช่นจอยที่ผมต่ออยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มันจะ detect มาเป็น generic gamepad เห็นปะอ่านว่าอะไร generic ครับ generic gamepad หรืออะไรสักอย่างนะ ก็มาติ๊กตรงนี้ฮะ ติ๊กถูกตรงข้างหน้า generic gamepad configuration support ตรงนี้นะ ใครที่ใช้จอยเกม PlayStation จอย Xbox Switch Pro นะครับ ก็มาติ๊กตรงนี้ หรือใครจะติ๊กไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เนาะ ติ๊กไปทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค จากนั้นก็กดปิดออกมาครับ พอเราติ๊กถูกเสร็จแล้วเราก็กดปิดออกมาที่มุมขวาบนนะครับ มันจะมีตัวกากบาทอยู่ก็กดปิดได้เลย นะครับ แล้วก็กดโอเคออกไปครับ โอเคครับ ยังไม่เสร็จนะ เข้ามาที่ Steam เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Library มาที่ Library นะครับ แล้วก็ให้คลิกคำว่าเกมที่อยู่ข้างบน ตรงนี้ แล้วก็เลือก add a non steam game to my library ครับ จากนั้นจะมีโปรแกรมต่างๆขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ ก็เลื่อนหาเกม Naruto นะครับ Naruto Naruto ตัว N นี่ Naruto ก็ติ๊กถูก กด add selected โปรแกรม เสร็จปุ๊บ ในหน้าต่าง Steam จะมีเกมขึ้นมาครับ แบบนี้ ถ้าเป็นเกมเถื่อนมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะไม่มีเดี๋ยวผมเกมแท้ให้ดูสักเกม ถ้าอย่างเงี้ย อย่าง PUBG เนี่ย มันก็จะมีข้อมูลต่างๆของตัวเกมอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเป็นเกมแท้Company of Heroes อะไรประมาณนี้ Rise of Tomb Raider ประมาณนี้ครับ โอเคนะ ส่วนถ้าเป็นเกมเถื่อนนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ มันจะไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดคลิกขวาที่ชื่อเกมนะครับ กด Property นะครับ จากนั้นกด Change ไม่ใช่กด Change กด Set Launch Option นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาที่ ปึ๊บ มาที่หน้าจอตัวเอง มาที่หน้าจอ Desktop นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ไอคอนเข้าเกมนะครับ เลือก Property ครับ จากนั้นก็กด คลิป Copy นะครับ Copy ตรง Target ตรงนี้ฮะ Copy มาแล้วก็มาใส่ในช่องนี้ นะครับ แล้วก็กดโอเคออกไปครับ เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคออกไปครับ ตัวนี้กด close นะครับ โอเค เสร็จแล้วเข้าเกมได้เลยนะครับ ลองเทสเล่นได้เลยครับ ไปเล่นกัน ก็กด play จากใน Steam ได้เลยนะตรงนี้ หรือจะเข้า play ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ตัว desktop ตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเค แล้วครั้งต่อไปถ้าเกิดเราจะมาเล่นเราก็เปิดโปรแกรม Steam ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าเกมนะ มันถึงจะติดจอยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองจอยกัน นี่นะ นี่ครับ กดได้แล้ว โทษทีนะ จอยมันมืดๆหน่อยนะ หน้าต่างจอย เอ้ย หน้าต่างที่ผมถ่ายหน้าจอย ก็กดตัว A นะครับ ตัว A ก็คือตัวนี้เลข3นี่ มันจะตรงเลยนะครับ จอยมันจะตรงหมดทุกปุ่มนะครับ ก็เอาอะไรดี ไปเล่น story mode เล่นอันนี้แล้วกัน free battle เนาะปึ๊บ จะเล่นให้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน แล้วก็มาที่เอาเป็นฝึกซ้อม อันนี้นะครับ แล้วก็ free practice แล้วก็แบบเอาแบบทีมแล้วกัน setting ไป โอเค มาเลือกตัวแป๊บหนึ่ง ผมชอบตัวจีระยะ นี่ครับ จีระยะ แล้วก็คู่กับใครดี รุ่น4 รุ่น4 แล้วก็รุ่น3 โย แล้วก็คอมนะครับ คอมเอาเป็นนารูโตะ ซาสึเกะ ซากุระ อ่ะ ไปครับ กด เดี๋ยวให้ดูนะ ก็เห็นแล้วแหละว่าจอยติดแล้วนะครับ บิกิน เริ่มต้น เนี่ย อันนี้เดินนะครับ ซ้ายขวา ปุ่มอนาล็อกซ้ายนะ โอเค แล้วก็ skill นะครับ ปุ่มซ้าย ขวา นี่ โอเค แล้วก็ปุ่มด้านขวานะครับ ปุ่มสามเหลี่ยม ชาร์จ ระเบิด อันนี้กระโดด นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็มีปุ่มอะไร ขวาเปลี่ยนตัวเนี่ยฮะ นี่ฮะ โอเค หมดละ แล้วก็มีอะไร อันนี้ป้องกัน ก็เดี๋ยวลองเล่นท่าสักท่านะ ก็กดชาร์จไปก่อน ก็สามเหลี่ยม2ที ตัวนี้ฮะ เลข1 2ที แล้วก็วงกลมนะครับ 2 ติดเปล่า โอเค โดนด้วย
Your fate is.
โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับสำหรับการ test จอยง่ายๆนะครับ โหลดโปรแกรม Steam มาแล้วก็ไปตั้งค่าใน Steam แล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ โอเค ไปครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ